สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะขอโชคกับพี่ไข่ครับ พี่ไข่บ้านบ่าวหน่อง งวดวันที่ 1 มีนา 67 ครับผม โค้งสุดท้ายครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจุดธูปแล้วก็จับเลขปิงปอง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวใด เลขปิงปองจะเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 มีนา 67 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองครับ สองลูกนะครับ สองลูก ขอเป็นเลขล่างนะครับเนาะ ขอเป็นเลขล่าง หลายคนรอครับ รอเลขพี่ไข่นะครับเนาะ พี่ไข่ บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกเด้อ ขอเป็นเลขล่างเด้อ เน้นเลขล่างเด้อพี่ไข่เด้อ เลขปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 5 ครับ หมายเลข 5 เลขปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลข 5 เดี๋ยวไปลุ้นตัวที่สองครับ งวดนี้สิเป็น 5 หยัง ไผมีเลขในใจ ลุ้นไปนำกันนะครับ ลุ้นไปนำกัน ไผมีเลขในใจ ลูกที่สองครับ หมายเลข 7 ครับ 57 57 ครับผม 57 หรือ 51 ก็ได้นะครับเนาะ 57 หรือ 51 ก็ได้นะครับ ลูกปิงปอง 57 ครับผม สังเกตดีแล้วครับ มาอีกแล้ว น้องเหมียวครับ ถ้าบ่าวหน่องจะขอโชคกับพี่ไข่ตอนไหน เพิ่นจะมาหาครับ ปกติเพิ่นจะบ่มาเลยเด้ ถึงบ่าวหน่องจะยืนไหว้พี่ไข่อยู่นี่ เพิ่นจะบ่มาเลย นี่ครับ มาส่องลูกปิงปองครับ เพิ่นสิมาให้โชค เพิ่นสิมาให้โชคนะ หนู ดูนะลูก นี่ครับ เพิ่นอาจจะมาให้โชค เพิ่นอาจจะสื่อกันได้เนาะครับเนาะ เพิ่นอาจจะสื่อกันได้กับพี่ไข่ก็ได้ เพิ่นก็เลยมาให้โชค ปกติก็บ่มาครับ ถ้าบ่าวหน่องมาขอยามใด ส่วนมากเพิ่นสิมาครับ อ่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 มีนา 67 ครับผม พี่ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พี่ไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะขอโชคพี่ไข่เด้อ โค้งสุดท้ายแล้วพี่ไข่ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 1 มีนา 67 ขอให้เลขธูปมาตรงๆ เลขปิงปองมาตรงๆ เด้อพี่ไข่ FC รอ FC รอหวยพี่ไข่อยู่ ขอให้มาในสามตัวท้ายเด้อเลขธูป สาธุ สาธุ อิติ อิติ กุมาระไข่ใจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภะวันตุเม เลขธูปขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มีนา 67 เด้อพี่ไข่ สาธุ สาธุ ใครเข้ามาดูช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปทุกคนทุกคนเด้อ สาธุ สาธุ ขอเลขธูปตรงๆ เด้อพี่ไข่ งวดนี้ขอตรงๆ ขอปังๆ เบิ่งเลขธูปตัวแรกครับผม งวดวันที่ 1 มีนา 67 ครับผม บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ 57 เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปครับ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 6 ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 6 สาธุ สาธุ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน หลายคนก็รอครับ โค้งสุดท้ายพี่ไข่เนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมาแล้วครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค งวดนี้เฮามาจับเงินหมื่น มาจับเงินแสนไปนำกันนะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะ ขอบุญบารมีไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้ทุกคน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ สาธุ สาธุ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองครับผม หมายเลข 7 ครับ 67 67 ครับผม สาธุ สาธุ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ งวดที่แล้วบ่าวหน่องจุดได้ 909 เนาะ แต่ว่าบ่าวหน่องยังตามอยู่เด้ เลขตัวนี้บ่าวหน่องยังตามอยู่ บ่าวหน่องก็ซื้อติดๆ ไว้อยู่ครับ 909 หรือ 0 หรือ 099 นี่ล่ะ บ่าวหน่องซื้อติดไว้อยู่ ถ้าผู้ใดยังมักอยู่ก็ลองซื้อติดไว้เบิ่งนะครับเด้อ เลขเก่าไอ้ไข่ ไอ้เลขปิงปองบ่าวหน่องจะจับปิงปองได้สองลูกนะครับเนาะ 57 ครับผม 57 ลูกปิงปองไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองหมายเลข 7 ครับผม 67 67 ที่สิเป็น 67 หยัง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ บ่แน่นะครับ งวดนี้อาจจะถูกสามตัวตรงๆ ก็ได้ ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ ขอบุญบารมีไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้ทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดมาคอมเมนต์ ก็ให้ได้มีโชคไปนำกันนะครับเนาะ ผู้ใดศรัทธาไอ้ไข่ก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามไปนำกันครับผม สาธุ สาธุ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับ ไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ หัวมนๆ มาเลยครับ หัวมนๆ มาแล้ว เลขนี้ ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ก็อาจจะคลับคล้ายคลับคลาเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นไปตามที่เห็นเด้ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค งวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะมาก็ได้ หรือจังใดก็ได้ บ่าวหน่องก็บ่ฟันธงเนาะ เพราะว่าคำว่าตัวเลขมันสามารถดิ้นได้หมดครับ ตัวเลขมันสามารถดิ้นได้หมด ไผมักก็ซื้อไว้เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันมักก็ผ่านได้ บ่าวหน่องบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ช่องบ่าวหน่องมันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ตัวเลขบ่าวหน่องก็จุดขอพี่ไข่ โค้งสุดท้ายหลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องคือบ่ลงคลิปพี่ไข่จักเทื่อ บ่าวหน่องยังบ่ทันได้ขอครับ เพิ่งขอนี่ก็เลย มาก็จนโค้งสุดท้ายอีหลี โค้งสุดท้ายคักๆ แต่ว่าผู้ใดสิซื้อทันบ่ อันนี้บ่าวหน่องบอกบ่ได้เด้อครับเด้อ บอกบ่ได้กันว่าสิทันหรือบ่ทัน แต่ว่าอาจจะมีลอตเตอรี่อาจจะหลงเหลือ หรือว่าอาจจะบ่ตรงเลขดังเขาก็ได้ อาจจะบ่ตรงเลขดังเขา อาจจะได้รับโชคเต็มๆ ก็ได้งวดนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้ธูปเบิด เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาสรุปให้ชัดเจนอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ 57 57 โอ้ เลขธูปงาม ขนลุกเด้ เลขธูปงามแฮง เลขธูปคือเลขอยู่ในผ้าแดงเลยเนาะ คืออยู่ในผ้าแดงบ่าวหน่องเลย เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 9 ครับผม 679 ครับผม 679 679 ครับ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง โอ้ เลขงามไหมครับ สาธุ สาธุ ไอ้ไข่เอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 57 ครับ เลขธูป 679 ครับ 679 คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้ทุกคน ที่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง กดไลค์กดแชร์ สาธุ สาธุ ขอทุกคนโชคดี งวดวันที่ 1 มีนา 67 ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านไปนำกันเด้อ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ